เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปพบกับแขกเชิญของเราในสัปดาห์นี้นะครับผมมีล้อโฆษณามาฝากนะครับเคยดูโฆษณาชิ้นนี้ไหมครับที่น้องยุ้ยร่างท้วมเนี่ยนะครับที่ชอบนักร้องมากๆเลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองผอมลงอ่ะ
ครับเหรอ ผมดูทุกภาคเลย
ครับ
ทุกภาคผมลุ้นให้น้องยุ้ยนี่สู้มันได้ทั้งสองภาคเลย
พี่เปิ้ลทำล้อโฆษณามาแล้ว
ครับ
ทำไม
อยากรู้ไหมว่าน้องยุ้ยเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพื่อที่จะ สู้มันเนี่ยได้หรือเปล่า
สวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับ เฮียไม่เอาไส้หนูบอกว่าหนูไม่เอา
นี่ยังไม่รู้อีกว่าเพื่อใคร เพื่อเฮียไง พี่เก่ง พี่ติ๊ก พี่บ๊อบ และคนที่สำคัญที่สุด ตัวเองไง เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเพื่อตัวเราเอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์ กิฟต์ 711
สวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับ เฮียไม่เอาไส้หนูบอกว่าหนูไม่เอา
เราทำไปเพื่อใคร
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอเพื่อใคร เพื่อเฮีย ตาหมาน พี่บ๊อบ พี่ยาม น้องดื้อ และที่สำคัญที่สุด
ตัวเองไง เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนเพื่อตัวเราเอง
นี่ไม่ใช่
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์ กิฟต์ 711